มัดเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าช่องฟิตนะครับ ใส่ถุงนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประโยชน์ Channel ครับ นี่ก็อยู่บ้านนะครับ เราจะมานำเสนอคลิปเกี่ยวกับการมัดไส้กรอกครับ เข้ามาที่หมวดการเฮ็ดไส้กรอกเลยครับวันนี้ มาเบิ่งเพิ่นมัดไส้กรอกนะครับอยู่บ้าน เบิ่งเทคนิคการมัดนะครับ เราจะได้รู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจั่งมัด มัดไว มัดไวนะครับ เบิ่งกันเลยครับ นี่ก็คือไส้กรอกนะครับ ที่น้าหลงเพิ่นมัดนะครับ เราจะมาถามเพิ่นว่าเพิ่นมัด เพิ่นใช้ เพิ่นมีวิธีมัดแนวใด ถึงมัดได้งามจั่งซี้เนาะ นี่ก็คือตัวที่บ่ทันได้มัด อันที่ว่ายังไม่ได้มัดครับ ส่วนอันนี้มัดเสร็จแล้ว เป็นกะละมังเลยนะครับ กะละมังเนี่ยประมาณเท่าใดน้าหลง
สามสี่ชุดก็สิสอง ประมาณสองพันห้า
ต่อ
สองพันกว่า
ต่อกะละมัง
ทั้งเบิดก็สี่ชุดเดะ
เต็มเต็มกะละมังเลย โอ้ ประมาณสองพัน
สองพันสาม
ชิ้นนะ
สองพันสี่
สี่ มัดไส้กรอก วิธีการมัดไส้กรอก โอ้ อาจจะบรรยายได้เลย ตัดเนาะ เรียบร้อย นี่นะครับ ไส้กรอกที่เพิ่นยัดมาจาก ออกมาจากเครื่องก็จะเป็นแนว มันก็จะขั้นตอนแรกมันก็จะมัดหัวมันก่อน จักสิเว้าไทยเว้าลาว
เป็นไทย
อืม <laughs> ก็สิมัดหัวมันก่อนนั่นแหละ ก็เกี่ยวเกี่ยวเข้าไปนะครับ มัดมัดมัดเข้าไปนะครับ นี่ กะ ต้องกะให้แม่นเนาะ ลูกมันจะได้ออกมาเท่าเท่ากัน มีเทคนิคมัดแนวใดน้าหลง เว้าให้ฟังแหน่
อืม
เทื่อบางคนเขาอยากไปมัด
จักสิว่าเทค นี่มันขึ้นอยู่กับอันนี้ ความเร็วมันขึ้นอยู่กับการที่เราเฮ็ดโดน เราชินนะ
ชินแล้ว
แม่น
ชำนาญแล้ว
ชำนาญ
ก็เลยมัดไวว่าเถาะ
แม่น
คล่องมือเลยเนาะ เพราะเทคนิคมันหั้นแหม ก่อนสิมัดไวเราต้องมัดแนวใด ก็ บ่เห็นบ่ยายเขงเลามัดบ่เป็น
เออ เลาก็ว่าแต่เลาบ่
มันก็แปลก
เลาก็ว่าแต่ว่าเลาบ่เป็น ของเลาบ่มักเนาะ
อืม เทื่อบางคนเพิ่นอยากเอาไปใช้หั้นนะ เทคนิคการมัดไส้กรอก บางคนก็มาหัดก็บ่เป็นครับ โอ้ มัดจั่งใดก็บ่เป็น คือ เอา เอาชัดชัด เอารายละเอียดให้ ให้ เอฟ ซี ให้ผู้ชมเพิ่นเบิ่งเนาะ ก็คือ เอ่อ น้าหลงนี่จะบีบเข้าก่อนให้มันเป็นจำนวนปริมาณที่พอเหมาะแม่นบ่
แม่น แม่น
เราก็จะกะบีบเอาจาก
ก็
จากใด จาก จากมืออะเนาะ
แม่น
จากที่มันว่างว่าง
เราก็ ก็กะจักประมาณข้อมือหนึ่งเรานี่ล่ะ
หรือว่าเราสิเอาเท่าใดเราก็กะเอาซะก่อน
แม่น
บัดเนี้ย ต่อมาก็คืออะไร ก็มัด
มัด
ก็ม้วนเลยนะ
ม้วนเลย
อ๋อ เออ แต่มันก็แบบนี้มันต้อง ต้องหัดเนาะ ถ้ามาทำวันแรกน้าหลงเป็นไหม
ไม่เป็น
อ่ะ มัดเป็นเลยไหม มัดกี่วันถึงจะเป็น
ก็ ก็ ก็ได้ แต่ก็หมายถึงว่ามันบ่งามเนาะ มื้อแรก
อืม
มื้อแรกสองมื้อแรกมันก็สิข้อน้อยข้อใหญ่คือกัน บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไป
อืม มันจะบิดบิดบี้บี้เอานะ
แม
มัน่จะ
น
ไม่สวยเหมือนอย่างนี้นะ มันแบบนี้มันจะเป็นแบบเหมือนลูกประคำเลยนะ อืม อ่ะ
มัดหัว
มันก็บ่มีเทคนิคอิหยังเนาะ
ไม่มี
ก็คือเราก็บีบบีบ บีบให้มันได้ปริมาณเราโดยการกะเอานะ
กะเอา
เทคนิคนะครับการมัด แล้ว แล้วก็มัดกี่รอบนะลงหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
สองรอบนะ
ชะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อ๋อ มัดสองรอบเด้อครับ นะครับพี่น้อง มัดสองรอบ มันถึงจะไป ไป ไปชิ้นใหม่ใช่ไหม ถ้ามัดรอบเดียวมันเป็นยังไง
รอบเดียว ไม่ได้ไง มันต้องสอง
มันก็มันจะเป็น มันไม่เป็นลูกใช่ไหม
แม่น
มัดสองรอบนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มัดผมก็นำเสนอไปแล้วนะครับ ดูในคลิปการทำอุปกรณ์หรือการใช้อุปกรณ์นะครับ นี่คลิปนี้ก็จะมาบอกรายละเอียดเทคนิคนะครับ ว่าเขามัดยังไงกันนะครับ ใช้อุปกรณ์ก็มีอยู่ในคลิปเก่านะครับ นี่คือเทคนิค เอ่อ การมัดคือมัดสองรอบ มัดสองรอบ ขั้นแรกก็คือกะ กะปริมาณ บีบ บีบ บีบเข้าไปใช่ไหมนะลุง ที่เราต้องการเราจะเอาลูกเล็กหรือลูกใหญ่ เราก็บีบเข้าไปก่อน แล้วก็ แล้วก็มัดสองรอบ ใช่ไหม สองรอบ มัดไปเรื่อยๆ เอ้า แล้วทำไมมันไม่มีลูกเล็กลูกใหญ่ ก็เราต้องยัด ยัดไส้ให้พอดีใช่ไหม
ใช่ ให้สม่ำเสมอ
มันจะให้สม่ำเสมอ อ๋อ ต้องยัดเอง แล้วก็มามัดเอง มันถึงจะรู้นะ สำหรับคนที่อยากจะทำไส้กรอกอีสานนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกเทคนิคนะครับ คือยัดตามปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ตามที่เราจะเอาลูกใหญ่ลูกเล็ก เราขายชิ้นละสองบาท แล้วก็ลูกใหญ่มาหน่อยนึง ลูกมันประมาณเท่าไหร่วะ ไม่มีไม้บรรทัดมาวัด ประมาณเท่า เท่าลูกปิงปองเนาะ เล็กกว่า ลูกปิงปอง อยู่นิดนึง วิธีมัดนะครับ เทคนิคการมัดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่เราก็จำเป็นต้องรู้ว่าเทคนิคเราจะมัดยังไงนะครับ ถ้าคนที่จะเริ่มทำไส้กรอกขายนะครับ น้อยก็ต้องหัดก่อนนะครับ เวลาเราทำผสมแล้วก็ยัดออกมาเสร็จเป็นไส้กรอกอย่างนี้นะครับ เป็นไส้ที่ยังไม่ได้ผ่านการมัดนะครับ เราก็จะมาหัดมัดนะครับ บางเจ้าบางร้านเขาก็จะเอาฟาง บางร้านก็จะเอาได้ ได้ที่ตัดเป็นท่อนๆ แต่ก่อนน้าหลงก็ใช้ได้เป็นท่อนๆใช่ไหม
บ่
ไม่ไหม มีไหม
บ่มีนะ
ไม่มี ยังไม่ เพราะว่าร้านเราก็ทำมานานแล้วนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์มานานแล้ว หลอดด้ายนะครับ ใช้หลอดด้าย ก่อนมัดไส้กรอก บางเจ้าก็ใช้เป็นตัดเป็นท่อนๆใช่ไหม ถ้าตัดเป็นท่อนๆมันจะบาดมือนะครับ พี่น้อง เวลาเรามัดไปนานๆ มันจะเผลอบาดมือแรงเรากะกะแรงเนี่ย ดึงแรงไปหน่อย ผมก็เคยมัดไป ผมเคยมัดอยู่แล้วนะครับแต่ก่อน ดึงแรงมือขาดเลยนะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงข้อเนี่ย เลือดจิบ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 เนี่ย บางทีมันก็กะไม่ถูกนะครับ บางทีก็ดึงแรงดึงค่อยอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้ามีอุปกรณ์มัดอย่างน้าหลงที่มัดอยู่เนี่ย มันน้ำหนักก็จะไปอยู่ที่อุปกรณ์นะครับ แรง ดึงก็จะเป็นอุปกรณ์รับนะครับ เป็นอุปกรณ์มัดไส้กรอก ก็ต้องมาหัดอยู่ดีนะครับ ก็ยากเหมือนเดิม <laughs> ก็ขนาดน้าหลงยังใช้เวลากี่วันนะน้าหลง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้
ไม่ใช่ แบบแบบที่มัดได้เลยนะมัดมัดได้ พอมัดได้
วันสองวัน
สองวัน ประมาณวันสองวัน
วันสองวันนี่ล่ะ
แสดงว่าต้องทำ ต้องทำ เอ่อ ถ้า ถ้าลูก ถ้าคนจะหัดมาทำ จะมาหัดทำใหม่ๆนี่ก็ต้องลงทุนนะครับ ทำช้าหน่อย หัดหน่อย ใช่ไหม สองสามวันถึงจะเสร็จ ถึงจะอันเนี้ยชำนาญคล่องนะครับ ถึงจะได้ลูกอย่างนี้นะครับ คือคลิปนี้ก็จะมาบอกเทคนิคเพื่อให้ง่ายต่อการมัดขึ้น บางคนก็มามัดก็ไม่เป็นนะครับ ก็เขาอาจจะไม่ถนัดนะครับ มันก็จะไม่เป็นนะครับ เป็นก็เป็นช้านะครับ น้าหลงก็เป็นไวนะครับ ส่วนผมเองมามัด ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไม่เป็นนะ แต่ก็มัด แต่ก่อนก็ใช้ด้ายนี่แหละครับ ด้ายไนลอนนี่แหละ ไนลอนนะครับ ใช้มัดไส้กรอกน้อยมันจะได้ไม่ขาด เพราะว่าไม่ขาดแล้วก็ไม่เหนียวนะครับ ใช้ ใช้ด้ายไนลอน ส่วนไส้กรอกใหญ่จะเป็น เป็นด้ายที่เนิร์ดที่จับกับไส้หมูนะครับ ก็จะใช้ได้ ด้ายโอลอนนะครับ ส่วนไส้กรอกน้อยเราก็จะเลือกเป็นไนลอนนะครับ เชือกไนลอนเนี่ยนะครับ มันจะลื่นแล้วก็ เหนียวดีนะครับ ไม่ขาดง่ายนะ แต่ก่อน ผมนะครับ ร้านเรานะครับ ก็จะตัดเป็นท่อนๆอย่างเงี้ย ท่อนละประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็มามัด พอมันหมด พอมันหมดแล้วก็มาต่อ ต่อซึ่งก็จะใช้เวลาต่อ อีก เพื่อสิ้นเปลืองกับเวลาต่อแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลามัดก็จะดึงไม่แน่น ถ้าดึงแน่นเกินไปเชือกก็จะบาดมือ ใช่ไหมน้าหลง น้าหลงเคยบาดมือไหมน้าหลง
บ่เคยมัดแบบนั้นก็บ่เคยบาด
แต่ผมอะโดนประจำนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ขาดซิบๆก่อนหลายปีมาแล้ว ร้านเราเปิดมาหลายปีแล้วนะครับ แต่รับประกันได้ว่า เอ่อ เราทำ ถูกสุขลักษณะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใส่ถุงมือ แต่แต่มือล้างมาแล้วใช่ไหม
ล้างเรียบร้อยค่ะ
แต่มั่นใจได้เลยนะครับพี่น้อง ก็เหมือนเราทำอาหารกินที่บ้านนั่นแหละครับ อืม ประมาณนี้นะครับ การมัดไส้กรอก เทคนิคการมัดไส้กรอกนะครับ เอาทบทวนใหม่ที่น้าหลงยังไงนะ เออเออมัดหัวมันก่อน
มัดหัว
มัดหัวนี่มัด มัดกี่รอบ มัดหัวมัดยังไง มัดรอบเดียว
ก็สองรอบคือกันหั้นล่ะ
สองรอบ ผูกเงื่อนอะไร เงื่อนอะไรก็ได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้ให้มันอยู่
แล้วก็มัด มัดสองรอบ มัดสองรอบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง บีบ บีบให้มันได้ ให้ ให้ได้ปริมาณที่ต้องการ แล้วก็ มัดสองรอบนะครับ สัมพันธ์กับการยัดด้วยนะครับ ถ้าเรายัดใหญ่เกินไปจะเป็นยังไงนะหลง
แตก เราก็จะได้ไล่บ่อย
แตก อืม ถ้ายัดแน่นยัดใหญ่อย่างนี้นะใช่ไหม ถ้ายัดเนี่ยมันก็จะแตก
แตก
เรามัดไปมันก็จะแตก ให้ ให้ยัดพอหลวมๆใช่ไหม
ใช่
หลวมๆพอดีกับปริมาณ ปริมาณลูกขนาดของลูกที่เราจะมัด ใช่ไหม เราต้องกะได้เนาะ
อืม
กะได้ ถึงว่า จะ เอาปริมาณเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่ ความต้องการหรือความชำนาญของเรานะครับ ที่ทำมาบ่อยๆ ก็เทคนิคก็มีแค่นี้นะครับ คือมัดหัวแล้วก็มัดสองรอบ แล้วก็ดึงมัดหัวแล้วก็มัด สองรอบก็ดึงแค่นี้แหละครับ แล้วก็มัดไปเรื่อยๆจนสุด สุดแล้วก็ ตัด ก็เป็นการเสร็จ เวลาเราจะย่างขาย ก็บาง คนอาจจะย่าง ย่างก่อนให้มันสุกก่อนแล้วก็มาตัด ผมเห็นหลายร้านนะครับ ก็จะมาตัด ด้ายที่มัดออก ใช่ไหม มาเคลียร์ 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 ผมเคยเห็นนะ แต่ร้านผมก็จะไม่นะครับ ก็คือจะ ตากให้มันแห้งพอหมาดๆแห้งระดับหนึ่ง แล้วเราก็มาแกะด้ายออก แล้วก็ย่างนะครับ อย่างที่คลิป ที่ผ่านมานะครับ ที่ผมทำให้ ทุกคนทุกท่านดูนะครับ ก็เป็นอาหารอีสานนะครับ เป็นอาหารอีสานที่ เด็กหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่ก็ชอบทานนะครับ ไส้กรอก อีสานนะครับ ไส้กรอกน้อย ของอำเภอศรีเมืองใหม่เรานะครับ มีเจ้าเดียวเนี่ยครับ เจ้าเดียว ตั้งอยู่ที่ตลาดสดอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หรือท่านที่ต้องการจะ นำไปชิม ลองชิมได้ สั่ง สั่งได้นะครับที่ Lazada ครับ เสิร์ชที่ร้าน ชื่อร้านว่าน้องพลอยปิ้งย่าง แล้วก็ ร้านไส้กรอกน้อยนะครับ สองร้านนะครับ ที่ Lazada นะครับ อย่าลืมสั่งไปชิมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านของเราก็ขายมานานเหมือนกันนะครับ Lazada สามสี่ ปีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยจะอัปเดตก็จะเป็นสินค้าเก่าๆเดิมๆนะครับ คะแนนก็จะไม่ค่อยดีเหมือนคนอื่นเขานะ แต่คุณภาพเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โดยแม่ค้าคนเดิมนะครับ คนทำก็คนเดิมนะครับ คือน้าหลงนะครับ ก็คือผมแฟนนะครับ สามคนเราเนี่ยนะครับ ขายในอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ มีเจ้าเดียวนะครับ ไส้กรอกน้อยก็จะมีทุกอำเภอแหละครับ ของภาคอีสานนะครับ ก็ทำขายไปทั่ว แต่ในอำเภอศรีเมืองใหม่ก็จะมีแค่เจ้าเราเจ้าเดียวนะครับ ตอนนี้ ก็ไม่มีคู่แข่งนะครับ ก็ขายได้เรื่อยๆ แต่ก็ขายดีครับ ขายได้ พออยู่ได้นะครับ เอ่อ ก็พอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้นะ มีลูกหลายคนก็เลี้ยงยากหน่อยนะครับ กำไรน้อย เหมือนน้าหลง น้าหลงมีลูกกี่คนแล้ว
สามคน
แต่ มัดเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าช่องฟิตใช่ไหม ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงแพ็คสองชั้น แล้วก็เข้าตู้ฟิตเลยนะครับ จะไม่มีการตาก เข้าตู้ฟิตแล้วก็ไปรอขายที่ตลาดเลยนะครับ ไส้กรอกของเรานะครับ นั้นก็รับประกันได้ว่าเราไม่มีการปนเปื้อนนะครับของฝุ่นของเศษที่เป็นมาเกาะมาแกะในผิวไส้กรอกของเรานะครับ ก็จะเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ จนถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ไปแกะที่ร้านนะครับ แล้วก็มาตาก แล้วก็ย่างตรงนั้นเลยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือมันเหลือจากที่เรามัดมันก็จะเป็นเศษอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามายัดซ้ำนี่นะครับ ไส้ในมีส่วนผสมของหมูกับวุ้นเส้นนะครับเป็นหลักอ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใช่ไหมนะหลง มีเทคนิคแค่นี้ใช่ไหมแค่นี้นะอ่าครับ ก็ประมาณนี้นะครับ